คุณรู้หรือไม่ว่าวันนี้ในอดีต เคยมีการสื่อสารครั้งหนึ่งที่เชื่อมห้วงอวกาศเข้ากับใต้ท้องทะเลลึก คุณกำลังฟัง One Minute History on this day in history วันนี้ในอดีต ย้อนไปเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม คศ 1965 โลกกำลังอยู่ในยุคแห่งการแข่งขันเทคโนโลยีสุดดุเดือด สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต ต่างเร่งสร้างประวัติศาสตร์ทั้งบนท้องฟ้าและใต้มหาสมุทร ในวันนั้น นักบินอวกาศชาวอเมริกัน กอร์ดอน คูเปอร์ จากภารกิจเจมินาย 5 ซึ่งกำลังโคจรรอบโลก ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ เขาได้โทรศัพท์ติดต่อพูดคุยกับสกอตต์ คาร์เพนเตอร์ อดีตนักบินอวกาศที่ในขณะนั้นปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ฐานวิจัย C-Lab 2 ใต้มหาสมุทรแปซิฟิก นอกชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย นี่คือครั้งแรกที่มนุษย์สามารถสื่อสารระหว่างสองสภาพแวดล้อมที่สุดขั้ว จากห้วงอวกาศที่ไร้น้ำหนัก สู่ความกดดันใต้ทะเลลึกหลายสิบเมตร การโทรครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การทักทาย แต่เป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการสื่อสาร ว่ามนุษย์สามารถเชื่อมโลกที่ไกลที่สุดเข้ากับโลกที่ลึกที่สุดได้จริง การสนทนาในวันนั้นกินเวลาไม่กี่นาที แต่ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ว่าเป็นหนึ่งในก้าวเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ของวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม มันสะท้อนถึงยุคสมัยที่สหรัฐต้องการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ตนไม่เพียงครองอวกาศได้ แต่ยังพร้อมสำรวจมหาสมุทรลึกที่ยังเต็มไปด้วยความลึกลับ ในยุคปัจจุบัน เราอาจคุ้นเคยกับการโทรผ่านดาวเทียมและอินเทอร์เน็ต แต่ถ้าย้อนกลับไปในปี 1965 การเชื่อมต่อระหว่างยานอวกาศเจมินาย 5 และฐาน C-Lab 2 คือตัวอย่างชัดเจนว่า ความฝันที่เป็นไปไม่ได้ ก็สามารถเกิดขึ้นจริงได้ One Minute History เสียงของอดีตที่ยังสะท้อนถึงวันนี้